สวัสดีครับ ตี๋หนับชวนหิวนะครับ วันนี้นะครับจะมาพามาชมเมนูใหม่ๆของอาร้านก๋วยเตี๋ยวไก่โลโซนะครับ อยู่ที่แยกพัทยานะครับ พัทยาเหนือนะครับ อันนี้เป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับ ผัดซอสไข่เค็มนะครับ อันนี้ก็ ตี๋หนับบอกเลยว่าอร่อยมากนะครับ ปลาหมึกที่นี่จะใช้ปลาหมึกสดๆเลยนะครับ เนื้อไม่เหนียวครับ นุ่มครับ อันนี้เป็น ส้มตำไข่เค็มนะครับ คือรสชาติอร่อยครับ นะครับ ก็หาทานยากครับผม นะครับ อันนี้ เป็นต้มแซ่บ ตีนไก่นะครับ หรือว่าต้มแซ่บเล็บมือนาง นะครับ ก็ ใครนะครับอยากลองชิมนะครับ ร้อนๆนะครับ ซดให้คือมีเหงื่อนะครับ ก็ถือเป็นอาหารที่มี สมุนไพรนะครับ อยู่เยอะพอสมควรนะครับ ก็ มีทั้งเบต้าแคโรทีน มี อะไรครับ คอลลาเจนจากตีนไก่นะครับ
ถ่ายรูปตีนไก่ด้วยนะ ตีนไก่ตุ๋นน่ะจีนชอบกิน
ก็ ใครอยากจะลองมาชิมก็แวะมาชิมได้นะครับ
แต่เขาสั่งไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีในลูก
นะครับ จีเจียวนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ อ่า เป็น อ่า อ่า ตีนไก่กับเครื่องในแล้วก็เลือดนะครับ อันนี้เป็น อ่า เกาเหลานะครับ ก็เราสามารถที่จะสั่งเป็นจานๆมาได้นะครับ ที่นี่นะครับ แล้วก็โหยว แล้วก็จีเจียวนะครับ อ่า โหยว แล้วก็ หัน หันตัวนะครับ เขยหยี่ติ้งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น อ่ากะเพราปลาหมึก กับหมูกรอบนะครับ อันนี้เป็น อ่า ยำทะเลนะครับ ก็มีกุ้งกับปลาหมึกนะครับ อาหารน่าทานนะครับ อันนี้เป็น อ่า ทะเลผัดผงกะหรี่นะครับ ก็มีกุ้งปลาหมึกนะครับ ผัดกับ อ่า ซอสผงกะหรี่นะครับ ของทางร้านนะครับ อร่อยครับ อันนี้เป็นส้มตำไทยครับผมนะครับ อ่า ส้มตำที่นี่จะใส่มะนาวลงไปเลยนะครับ อ่า อร่อยครับ มันจะได้กลิ่นหอมของ ของ ของมะนาวนะครับ อันนี้เป็นข้าวผัดกุ้งนะครับ อ่า ชาว ชาวฟ่านนะครับ อ่า เซียนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้กุ้งแช่น้ำปลานะครับผม อ่า จริงๆคือมันไม่ใช่เมนูใหม่หรอกนะครับ แต่ว่า อ่า เรามานำเสนอให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้นะครับ อ่า ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระโลโซนะครับ ก็มีอาหารตามสั่งนะครับ เส้นใจโหยวติ้งจัวนะครับ อันนี้เป็นพลากุ้งนะครับ อ่า ตี๋หนับทานมาแล้วนะครับ โอ้โห เห็นเห่าชื่อนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ อันนี้อ่า พ่อครัวนะครับกำลังทำหมูกรอบนะครับ วันหนึ่งนะครับทำหมูกรอบ สี่ห้า กิโลนะครับ ใช้หมูกรอบเยอะมากนะครับ อันนี้อ่าทะเลผัดผงกะหรี่นะครับผม อันนี้ปลาหมึกผัดพริกไทยดำนะครับ อร่อยครับ โอ้โห ผมตักมากินที่บ้านนี่ แบบคือทานที่ร้านไม่หมดเลยนะครับ ต้องมาทานที่บ้านด้วยนะครับ อันนี้เป็นต้มยำทะเลนะครับ เอ่อ ก็ ก็ เอ่อ ความอร่อยนี่คือ ถือว่าให้เต็มสิบเลยนะครับ และอัน อันสุดท้ายนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เป็นเมนู กุ้ง อ่า อะไรครับ อ่า กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ อร่อยครับผม